คือคนเราเนี่ยมันแปลกนะโมเดลไม่สัมพันธ์มิติเวลาสัมพันธ์นะ พูดคำสองคำเนี่ยเด็กมันไม่ทำ หรือได้ยินแต่มันเหมือนไม่ได้ยินหรือได้ยินแต่อยากจะแต่ ได้ยินแต่จะทำแต่จะทำช้ามันไม่ได้ตามคำพูดของพ่อแม่หรือของคนที่เป็นโมเดลมันจะกลายเป็นเครียด ในสุดก็โดนตีกันทะเลาะกัน ไม่รู้จักจบ เนี่ยปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาโลกแตกพอสมควรแต่ทุกคนจะมองว่าคนจะยุคนี้มันไม่ใช่ยุคนิสัยสันดานพฤติกรรมจะมาแก้โดยตรงนี้แล้ว หลายๆคนพยายามจะพูดถึง นิสัยสันดานพฤติกรรมไม่ใช่ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคนิสัยสันดานพฤติกรรม มันแก้ไม่ได้ มันเป็นยุคมิติเวลา ในช่วงหนึ่งอ่ะทำไมผัวเมียรักกันมากในช่วงหนึ่งทำไมเรากับเพื่อน ดีกันมากในช่วงหนึ่งทำไมต้องทะเลาะกันเพราะมิติมันเข้ามา มิติทำร้ายเรามิติทำร้ายมิติทำให้เรามีเรื่องมิติทำให้เราเข้าใจผิดมิติมีคดีความมิติฆ่ากันตายนี่คือมิติซึ่ง